รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม
ครั้งแรกที่คนไทยจะได้กินไก่มาตรฐานเดียวกับนักบินอวกาศ ซีพี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะร้อยอาชีพพลิกฝันในวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะมาพบกับอาชีพเสริมง่ายๆ ที่ทำรายได้ได้หลักหมื่นต่อเดือนเลยทีเดียวค่ะ นั่นก็คือนะคะข้างหลังจอยนั่นเองค่ะ กับผักสดยกกะละมังค่ะ ซึ่งเป็นการปลูกผักในกะละมังค่ะ การปลูกผักในกะละมังจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้จอยนัดกับพี่ออไว้ข้างในแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับพี่ออกันเลยค่ะ ไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตค่ะพี่ออค่ะกำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังทำความสะอาดใบทานตะวันค่ะ
อ๋อ กำลัง
ต้นอ่อนทานตะวัน
อ๋อ ค่ะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้พี่ออแนะนำตัวกับคุณผู้ชมก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ออนะคะ จาก Wakeup Vegetable ค่ะ อาชีพหลักเป็นผู้จัดการบริษัท Flora Scape นะคะสำหรับอาชีพเสริมก็คือนี่เลยค่ะ ผักกระมังปลอดสารเคมี Wakeup Vegetable ค่ะ
พี่ออได้ยินว่าทั้งหมดนี้ก็คือเรียกว่าผักปลอดสาร
ผักปลอดสารเคมีปลูกด้วยดินออร์แกนิกค่ะ
ผักปลอดสารเคมี ผักทั้งหมดเนี่ยนี่คือกินได้หมดเลยใช่ไหม
กินได้หมดเลยค่ะ
มีอะไรบ้างคะอาจจะแนะนำ
ตรงนี้จะเป็นผักไทยผักบุ้งค่ะ ผักบุ้ง แล้วก็ผักที่นำเข้าก็จะเป็นผักสลัด green cos ruby cos แล้วก็โรสแมรี่
อืม
กะเพราโหระพาแมงลักค่ะแต่ละชนิดใช้อายุไม่เท่ากัน
อืม
แล้วก็การเลี้ยงดูไม่เหมือนกัน
ก็ การเลี้ยงดูไม่เหมือนกัน ขนาดของกะละมังที่เราใช้ก็จะไม่เหมือนกันด้วย
ลำต้น ใช่ ไม่เหมือนกัน
มันก็จะเป็นอันเล็กอันใหญ่อะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อและด้านหลังค่ะ ด้านนี้เป็นกะละมังเหลี่ยมนะ ไม่ใช่กะละมังกลม
ด้านนี้เป็นถาดเพราะว่าเป็นชนิดของต้นอ่อนค่ะก็คือต้นอ่อนทานตะวันแล้วก็ต้นอ่อนโตเหมี่ยวหรือต้นอ่อนถั่วลันเตาก็คือเราปลูกด้วยจำนวนมากแล้วก็อายุสั้นแล้วก็เราต้องการปริมาณในการปลูกแต่ละครั้งแล้วก็กินแค่อายุแค่7วันเราไม่ต้องการดินมากมาย
เป็นถาด อ๋อ ถาดเหรอคะ อืม
เราก็เลยปลูกเป็นถาดในภาชนะตื้นๆให้เขาโตได้ใน7วันได้กิน
จริงๆ แล้วทุกอย่างมีรายละเอียดหมดเลยว่าดินยังไงชอบน้ำไหมผักโตยังไงรูปลักษณ์ลักษณะของเขาเป็นยังไง
ใช่ ใช่
ต้นไหนที่เรียกว่าเออง่ายง่ายเลย
ง่ายๆเลย
ง่ายๆแบบว่าสมมติจอยเป็นแบบจะปลูกต้นไม้ไม่เป็นเพิ่งเริ่มแรกควรปลูกอะไรคะผักบุ้ง
ผักบุ้ง
<laughs>
หว่านแล้วก็กลบหน้าดินแล้วก็รดน้ำแค่นั้นไม่เกิน
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเหรอ
10 วัน ไม่ต้องยุ่งเลยค่ะ 10 วันได้กินแน่นอน อันนี้อายุ 14 วัน
เธอ
อายุที่เหมาะสมและอร่อยที่สุดคือผักบุ้งอายุ 14 วัน
14 วัน
ใช่ค่ะ
อ่ะยากสุดเลย
ยากที่สุดคือผักชีปราบเซียนค่ะ
ผักชี ซึ่งพี่ออมีไหมคะ
มีแต่ยังไม่โตค่ะต้นนั้น
มีเหมือนกัน
มีค่ะแต่ยังไม่โต
มีเหมือนกัน ก็คือเรียกว่าปราบเซียนเลย
ใช่เพราะว่าเรารู้
พี่ออให้ความรู้หนู หนูเคลียร์ผักชีทิ้งตลอด ต่อไปนี้หนูจะกินผักชี
อย่าไปเขี่ยทิ้งนะคะ ยิ่งปลอดสารเคมีประโยชน์ของเขากลิ่นของเขา
สงสารเขา
ถ้าปลอดสารเคมีคือกลิ่นมันจะชัดมาก แล้วเราจะรู้สึกหวาน ความหวานความหอมอ่ะมันจะทำให้เรารู้สึกชอบผักชี
อ่าฮะ
ถ้าเรากินปลอดสารเคมีค่ะ
ขายดีที่สุดค่ะผักอะไรคะที่ขายดีที่สุด
ปริมาณมากที่สุดออกเยอะที่สุดเพราะผักบุ้งค่ะ เพราะว่ามันได้มันวนรอบทำรอบได้ไว
ผักบุ้ง มันง่ายด้วยเนาะมันก็วน ก็เลยขายดีที่สุด
ค่ะ แต่รสชาติดีที่สุดจะเป็นพวกต้นอ่อนตัวเหมียว แล้วก็ต้นอ่อนทานตะวัน
โอ้หนูสนใจมาก
ค่ะ มันหวานกรอบฉ่ำน้ำเพราะว่าเวลาปลูกเราไม่ให้โดนแดด แล้วก็แต่มันจะเป็นสีเขียวตามธรรมชาติแบบนี้เพราะเราปลูกด้วยดินออร์แกนิกรสชาติมันก็จะเป็นธรรมชาติของเขา
ค่ะ สมมติจะใช้ดินที่มันไม่ใช่เป็นดินออร์แกนิกรสชาติจะแตกต่างกันไหม
แตกต่างค่ะ เพราะว่าถ้าใส่ปุ๋ยมันจะมีกลิ่นเคมีเข้ามา
แตก อืม
บางคนเขาปลูกด้วยไฮโดรโปนิกมันจะมีความเหนียว แต่ถ้าเกิดเราปลูกด้วยวิธีธรรมชาติใช้ดินออร์แกนิกอ่ะมันจะมีความนุ่มความหวานแล้วก็กลิ่นที่เป็นของเอกลักษณ์ของเขาจริงๆ
รายได้ของอาชีพเสริมของพี่ค่ะ
เฉลี่ยต่อเดือนที่ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายคือ
อ่า
ไม่ต่ำกว่า 60,000 บาทต่อเดือน
โอ้
แต่ว่ามันจะเหลือเท่าไหร่อ่ะมันจะอยู่ที่ว่าเราซื้ออะไรไปบ้างแล้วหักค่าใช้จ่ายต้นทุนทุกอย่างมันมีต้นทุนมีกำไร
อืม ถ้าเราบริหารได้ดีเราจะเหลือ
ใช่มันเหลือเท่าไหร่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
มันในทุกๆอย่าง อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะโอเคค่ะ
เป็นอาชีพเสริมของเราที่แบบว่าเอ้ยถือว่าโอเคจริงๆต้องเรียกว่าใช้เวลาว่างด้วย
ใช่ใช่
ให้แบบเกิดประโยชน์
การปลูกผักนี่คือเป็นการใช้เวลาว่างได้ดีที่สุดเพราะว่ามันจะทำให้รู้สึกมีความสุขไปกับการทำงานในแต่ละวัน
อืม มันฮีลใจเนาะมันช่วยแบบ
ใช่แล้วเราได้กินผักที่มันปลอดสารเคมีจริงๆเราปลูกอะไรคนกินได้กินอันนั้นอ่ะเราภูมิใจแล้วมันความสุขมันจะมาจากตรงนั้นแหละ
เออ นะ แค่นี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วค่ะถ้าเกิดเรามีความสุขนะคะเอาแหละเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ คือจอยก็เป็นคนหนึ่งที่ปลูกต้นไม้ปลูกอะไรก็ตายไม่ว่าเลี้ยงต้นไม้เลี้ยงอะไรก็ตายพี่ช่วยสอนหนูหน่อยนะคะให้หนูปลูกให้ได้เดี๋ยวพี่อาจจะแบบว่าช่วยว่าน้องจอยเนี่ยจะปลูกยังไงทำยังไงเผื่อว่าจะได้มีอาชีพเสริมแบบนี้
แสดงว่าเรา <laughs> ได้เลย อ่าฮะ ยินดีมากเลยค่ะ
นะคะไม่ห่วงอาชีพเสริมใช่ไหมคะพี่ออค่ะครั้งนี้ขอฝากเป็นศิษย์ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะกลับมาพบกันค่ะเผื่อเดี๋ยวเราจะลอง
ไม่ห่วงเลยค่ะสอน <laughs>
ปลูกเจ้าผักต่างๆดู
ได้ค่ะ
เป็นผักอะไรช่วงหน้าค่ะติดตามค่ะ
สนับสนุนโดย
สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสิน เพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
ครั้งแรกที่คนไทยจะได้กินไก่มาตรฐานเดียวกับนักบินอวกาศ ซีพี
มาแล้วมาถึงขั้นตอนนี้นะคะกับการทดลองปลูกผักดูค่ะ ซึ่งจอยเนี่ยไม่มีความรู้เลยนะคะ เป็นศูนย์
พี่จะสอนให้ทำเป็นภายใน
ค่ะ
5 นาทีได้เลยค่ะ
5 นาทีเลยเหรอคะ
ใช
โอเค่ อะค่ะเริ่มแรกเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยก็เห็นมีดินแล้วก็มีผักที่จะต้องเป็นแบบนี้
ค่ะ
ซึ่งในวันนี้เราจะปลูกเจ้านี้กัน
เราจะสอนปลูกโตเหมี่ยวค่ะ
โตเมียวก็คือถ้าสมมติว่าปลูกในวันนี้โตเต็มที่จะเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะอันนี้พร้อมทาน
ใช่ไหมคะ
แล้วก็อยู่ได้อีกประมาณ 3-5 วันค่ะ
อ๋ออันนี้แล้วเขาจะสูงกว่านี้ไหมคะ
สูงกว่านี้ประมาณ 1 นิ้ว ค่ะ อันนี้คืออายุ
อ๋อ
7 วัน
อันนี้7 วัน
ใช่
อายุที่แบบว่าทานแล้วอร่อยที่สุดคือ
8-10 วัน
8 ถึง 10 วันโอเคค่ะโต๊ะเมียวหน้าตาเจ้าเมล็ดมันเป็นยังไงคะ
เป็นแบบนี้ค่ะ
อ้าว
เดี๋ยวเราจะมาสอนว่าทำไงให้มันเม็ดเต็มแบบนี้นะคะ
โอ้
ก็คือก่อนที่จะปลูกสำคัญคือล้างน้ำ 1 น้ำก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ล้างเสร็จแล้วก็แช่น้ำไว้อย่างน้อย 4 ชั่วโมง อย่างมาก 8 ชั่วโมง อย่าให้เกิน 8 ชั่วโมง เพราะว่าเมล็ดพันธุ์น่ะ ถ้ามันเน่า เกิน 8 ชั่วโมงมันจะเริ่มเน่า
อืมอื
เพราะมันคือถั่ว ถ้าเราแช่นานมันจะเน่า พอเน่าปุ๊บ
ม
มันก็จะปลูก100ต้นมันก็จะเหลือประมาณ 70-80 ต้นอันนี้คือตัวอย่าง
อืม อ่าค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ใจตั้งแต่การเตรียมเมล็ดพันธุ์ อย่าให้เกิน 8 ชั่วโมง
ค่ะอันนี้ที่จะจับอยู่นะคะความรู้สึกก็คือมัน จะชุ่มน้ำอ่ะมันจะเย็นเย็นมันจะ
มันชุ่มน้ำมันฉ่ำน้ำมันเย็น ใช่ อันนี้คือลักษณะของเมล็ด
ค่ะ ที่เตรียมพร้อมแล้วก่อนปลูกโอเคค่ะ
ก่อนปลูกใช่ ก็ต้องอิ่มน้ำแบบนี้ เพราะว่าถ้าเกิดยังไม่แช่มันจะเป็นเม็ดเหี่ยวๆแห้งๆเบาๆค่ะ
อืมค่ะ
ต่อไปเป็นการเตรียมดินค่ะ
แล้วก็ขั้นตอนต่อไปค่ะ
เตรียมดินก็คือการปลูกผักในกระมังอ่ะ จะมีอุปกรณ์ประกอบไปด้วย 1 กระมังเจาะรูค่ะ เพื่อระบายน้ำอย่างน้อย 8 รู
ดูข้างล่างข้างล่างก็จะเจาะเป็นอ๋อตัวอย่างนี่
ใช่ นั่นคือตัวอย่างการเจาะรู ค่ะ อันนั้น 8-10 รูแล้วแต่อันนี้คือเจาะ
อ่า
10 รูประมาณนี้นะคะ
ประมาณนี้
อุปกรณ์ชิ้นที่2คือกากมะพร้าว กากมะพร้าวอ่ะต้องแช่น้ำอย่างน้อย 1-2 วัน
กากมะพร้าว
แล้วก็เพื่อล้างแทนนินนะคะ กากมะพร้าวมันจะมีแทนนินทำให้พืชผักใบเหลือง
ค่ะ
ใส่ไว้ประมาณเศษ1/3ของกระมัง
ใส่ กากมะพร้าวให้เต็ม
เศษ 1/3
ประมาณเศษ1/3คือให้ปูให้เต็มเต็มกะละมัง
ปูให้เต็มใช่ เพื่อให้ดินที่เราใส่ไปดินเนี้ยมันจะไม่ไหลออกนอกรู เราใส่ดินไปเท่าไหร่มันก็จะอยู่เท่าเดิม
อ๋อ
แล้วเพื่อกักเก็บความชื้น กักเก็บน้ำ
อืม
แล้วก็ทำให้ภาชนะเย็น
อืม
ผักชอบความเย็นค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
หนูก็ชอบความเย็นเหมือนกันค่ะ
ใช่ คนก็ชอบความเย็นเหมือนกัน
ต่อไปเป็นขั้นตอนการใส่ดิน
ดินปลูกของเราจะเป็นดิน Wake Up ที่เราผลิตเองนะคะ
ดินเลยนะคะ
ดิน Wakeup Vegetable ค่ะเราผลิตดินเองใช
อ๋อดินชื่อของเราผลิตดินเองด้วยโอ้
่ใช่ ดินเราอ่ะเป็นดินออร์แกนิก เป็นอินทรีย์วัตถุชีวภาพออร์แกนิกใช้หมักจากปุ๋ยคอก แล้วก็สูตรวิศวกรรมแม่โจ้หนึ่งจะเป็นดินออร์แกนิกได้รับ Organic Thailand เลยค่ะ แล้วก็เอามาร่อนผสมกันให้ละเอียดแล้วมันจะได้ดินฟูๆแบบนี้ค่ะ จิ้มได้หมดเลยจิ้มได้ทั่วเลย
ค่ะมันนิ่มมากเลยอ่ะ
มันเป็นดินออร์แกนิกปลูกทั่วไปมันปลูกไม่ขึ้นเพราะมันมีดินเหนียวแล้วมีใบไม้มีกิ่งไม้พวกนี้มันจะเป็นอุปสรรคในการงอกและการเจริญเติบโตของพืชผักทุกชนิด
ค่ะ
พืชผักทุกชนิดอ่ะเขาต้องการดินร่วนแล้วก็ฟูแล้วก็ซุยเพื่อให้เขาแทงรากลงไปหากินได้ง่ายขึ้นแล้วก็เจริญเติบโตได้
อืม เร็วขึ้น
ดีและเร็วตามอายุที่ควรจะเป็นสมมุติมีดินที่บ้านอยู่แล้วเราจะสอนว่าทำยังไงให้ดินคุณอ่ะใช้งานได้
พี่ออจะสอนด้วยเหมือนกัน
สอนค่ะค่ะ
พอได้ดินที่พี่ออคือพี่ออก็เหมือนทำดินขายแล้วแหละคือเป็นเจ้าตัวนี้
ค่ะ ค่ะคัดสรรมาเรียบร้อยแล้ว
เมื่อเรา คัดสรรมาแล้วก็คือจะเอาดินเจ้าตัวนี้ลง
ลงใช่
ให้เต็มประมาณเมื่อกี้เรา 1/3ไปแล้วนะ
ประมาณ กากมะพร้าวใส่ไปแล้ว1/3ที่เหลือเป็นดินค่ะจนเกือบเต็มกะละมังเลย
1/3 ก็ที่เหลือก็เป็นดินก็กะเอา
ใช่ กะเอาค่ะ
โอเค
เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปคือรดน้ำให้ชุ่ม
จนเป็นแบบนี้แล้วนะโอเคค่ะ
ให้ดินเปียกทั่วกะละมัง จากนั้นก็ลงเมล็ดเลยค่ะเสร็จแล้วกำหว่านเลยค่ะ
วาดเลยเหรอคะ
ใช่แบบนี้เลย เมล็ดนี้เราคัดเมล็ดแตกออกแล้วคัดเมล็ดที่คาดว่าไม่สมบูรณ์ออกแล้วเช่นเป็นเมล็ดสีดำอะไรเงี้ยค่ะเรียงเมล็ดสวยๆหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะสม่ำเสมอทั่วกะละมังแล้ว
เนอะสวยงาม
ขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นขั้นตอนกลบหน้าดินเพื่อให้ต้นเขาอะค่ะยืนต้นได้ทันทีที่เขางอกแล้วก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้ งอกมาแล้วก็ยืนต้นแข็งแรงได้เลย
ซึ่งตรงนี้นะคะอันนี้เราก็เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือวันต่อวันในการเลี้ยงดูแล้วล่ะ
ใช่ อันนี้ไม่เกิน
แล้ว
7 วัน อันนี้คืออายุ7 วัน
ค่ะทุกวันต้อง
รดน้ำวันละ1 ครั้ง
รดน้ำวันละ1 ครั้งพอเสร็จแบบนี้แล้วก็คือ
ปิดภาชนะด้วย
ปิดเหรอคะ
ปิดฝาก่อน เพื่ออะไร เพื่อว่า
แล้วก็ปิดไว้อย่างเงี้ยค่ะ
ปิดได้ปิดอย่างนี้ก็ได้ค่ะ1 วัน ถ้าปลูกเป็นกะละมัง ต้นทุนก็จะรวมกะละมังด้วย
กะละมังนี้ประมาณ20
รวมทั้งหมดอ่ะเบ็ดเสร็จแล้วต้นทุนไม่เกิน80 บาท
เนาะ
ใช่
กะละมังนี้ก็ 20 นะ
กะละมังเนี้ย ที่นี่ขายใบละ30 บาทจอรู้แล้วแล้วดินอีก20
30บาท
บาท
ดิน20 บาท
กะละมังกากมะพร้าว5 บาท
มะพร้าว5 บาท
ก็เป็น 55 บาท แล้วก็เมล็ดพันธุ์ประมาณ30
55
บาท
อันนี้ประมาณ30 บาท
25-30 บาท ก็เป็น80 บาท
ประมาณ 80 บาท
แต่ถ้าเกิดว่าจะไปทำขายตัดขายไม่ต้องนับกะละมังค่ะ นับแค่ดินกับเมล็ดพันธุ์
เพราะกะละมังต้องยังอยู่กับเรา
ใช่
โอเค
ค่ะ ดินก็20 บาท เมล็ดพันธุ์ก็ประมาณ30 บาท
30
50 บาท แต่กิโลนึงอ่ะ ในราคาตลาดคือ 400-500 บาท ถ้าเกิดคนจะไปทำอาชีพอะปลูกในถาดพี่จะแนะนำเลยว่าในถาดมันประหยัดกว่านะ
น่ารักจังเลยอ่ะ
ได้มากกว่านะ
พี่ออน่ารักมากเลยอ่ะมาบอกต่อคนอื่นด้วยอ่ะให้คนอื่นแบบว่า
ขอบคุณค่ะ <laughs>
ได้มีอาชีพต่อไป
ค่ะ
ดีมากๆเลย
แนะนำการประหยัดต้นทุน แนะนำการปลูก แนะนำทุกอย่าง คนที่ไม่มาเรียนก็สอนฟรีได้
เหรอคะ
แต่ว่าก็ไม่ได้สอนละเอียดมากก็จะแบบแนะนำ
แปลว่าคุณผู้ชมบางคนก็อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าอ้าวเราจะมาเรียนที่ไหนล่ะมีค่าเรียนไหมเราจะหรือว่าเราจะซื้อดินอย่างเดียวได้ไหมหรือเราจะติดตามพี่ออได้ที่ช่องทางไหนเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดต่างๆกันนะคะช่วงหน้านะคะ
สนับสนุนโดย
บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
ครั้งแรกที่คนไทยจะได้กินไก่มาตรฐานเดียวกับนักบินอวกาศ ซีพี
หลังจากที่เราได้ปลูกลองทดลองกันปลูกผักไปแล้วนะคะแล้วก็พี่อ๋อก็ได้ทำสลัดให้ทานจากโต๊ะเมียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสลัดตัวเหมียว
จากตัว สลัดโต๊ะเมียวรสชาติมันก็แบบ กรอบๆแต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตมาคุยกับพี่ออดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วพี่ออเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้ทำอาชีพนี้เป็นอาชีพหลัก เป็นอาชีพเสริมขออนุญาตย้อนได้ไหมคะว่าปกติแล้วพี่ออทำอะไรยังไงมาบ้าง
ค่ะ อาชีพนี้เพิ่งทำมา1 ปีครึ่งพอดีนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือเป็นพนักงานบริษัทเอกชน
อืม
บริษัทเกี่ยวกับการออกแบบนะคะ
ค่ะ
ก็มาทำงานในบัญชีการเงินนะคะ งานที่ทำอ่ะ
อ่า
ไม่เกี่ยวกับที่เรียนมา เสร็จแล้วก็
ไม่เกี่ยวกับนิติศาสตร์นะ
ไม่เกี่ยว ทีนี้มันเกิดโควิดช่วงกลางโควิดเลยอะค่ะ สิ้นปี 2564 เราการงานมันเริ่มสั่นคลอนแล้ว เพราะว่า ด้วยความที่โควิดมันทำให้เศรษฐกิจไม่ดี
ทุกอย่างก็ปิดหมดเนาะ
ก็เลยอยาก ค่ะความคิดเราก็อยากทำอาชีพเสริมงานอดิเรกที่ได้ตังค์คอนเซปต์ของเราคิดแค่นี้ ก็มาเริ่มด้วยการเลี้ยงด้วง แต่ว่าเราศึกษามาไม่ดี
ทำไมถึงเลี้ยงด้วงล่ะตอนแรกอะ
เราศึกษามาไม่ดี เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเลี้ยงด้วงคือมันต้องใช้เวลามากมาย มันไม่ใช่งานอดิเรกไม่ว่าจะเป็นเรื่องกลิ่นเรื่องเวลา แล้วก็เรื่องกำลังกลิ่นอ่ะมันทำลายสภาพแวดล้อมแล้วมันทำให้เพื่อนบ้าน รับไม่ได้ในเรื่องกลิ่น
ตอนนั้นเราอยู่ที่นี่
อยู่ตรงนี้เลยค่ะทำที่นี่เลย
อ๋ออยู่ตรงนี้นะอ๋อ
เราก็เคลียร์สต็อกเคลียร์ จำนวนที่เราเลี้ยงนั่นแหละหมดแล้วก็ไม่เลี้ยงแล้ว แล้วก็ระหว่างที่เราอะเลิกเลี้ยง เราก็คิดว่ากระมังเราซื้อมาแล้ว อุปกรณ์ที่เราซื้อมาแล้วอะเราจะไปทำอะไร
จะไปทำอะไรเนาะ
ก็คิดเล่นๆ ตอนนั้นยังไม่ได้จริงจังมาก ก็ให้พี่ชายที่ทำด้วยกันนะคะจะรู้กระมังให้หน่อย 20 ใบ จะลองปลูกผักดู เพราะว่าชอบกินผักบุ้ง แล้วก็ปลูกผักชนิดแรก ปลูกกินก่อนให้เป็นแจกันสวนครัว เพราะว่าเราปลูกผักไม่เป็นเลยความรู้เราเท่ากับศูนย์ในเรื่องการปลูกผัก
อืม
ปรากฏว่า 20 กระมังแรกไม่ได้กินเลยค่ะ
อ่ะทำไมคะ
ขายหมดเลย
ขายเลยเหรอคะ
ขายหมดเลยตั้งแต่
แล้วไปซื้อใครมาซื้อคะ
เพื่อนบ้านหลังนี้เลยค่ะ
อ๋อพูดมากน่าร่ัก
ใช น่ารัก น่ารัก น่ารักมาก ก็
อ๋อ
ซื้อไปฝากด้วย ซื้อไปฝากแบบเวลามีคนมาเยี่ยมญาติมาเยี่ยมเขาก็ซื้อไปฝาก
โอ้ย โอ้ยดีจัง
ประเดิมให้หมดเสร็จแล้วเราก็ปลูกเพิ่มเลยค่ะ 2 เท่า 3 เท่า 4 เท่า เพิ่มจำนวนและเพิ่มชนิดไปเรื่อย
แต่ตอนนั้นยังไม่รู้เรื่องดินเดินอะไร
ๆ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ช่วงแรกๆมันสวย เพราะว่าเราใช้ดินที่จากการเลี้ยงด้วงอ่ะ
อ๋อมันมีดินเหลือจากการเลี้ยงด้วย
ใช่ ทีเนี้ยเราอย่างที่บอกเลี้ยงด้วงแค่วงจรเดียวดินมันก็หมด ทีเนี้ยเราก็ใช้ดินธรรมดาในการปลูก มันก็ไม่สวยแหละ คือเราต้องจริงจังแล้วเพราะว่าเราขายได้ ช่วงแรกๆคือไม่พอขายไปด้วย แล้วก็ลองผิดลองถูกไปด้วย มันต้องศึกษาเรียนรู้ไป คือแบบ เอ๊ะทำไมปลูกแรกๆทำไมสวย
อืม
มาพอเราเพิ่มจำนวนมากๆทำไมไม่สวย
อืม
เราก็ศึกษาว่าดินมันต้องเป็นดินยังไง ผักแต่ละชนิดมันใช้ดินอะไร
อืม
ผักแต่ละชนิดใช้ดินไม่เหมือนกันด้วย
อืม
แล้วทีนี้พอปลูกผักมาได้ระยะหนึ่งเรารู้ปัญหา ทีนี้พอเรามีประสบการณ์แล้วเราก็ศึกษาก่อนปลูกว่าผักชนิดเนี้ยต้องใช้ดินอะไร
อ่า ชอบดินแบบไหนน้ำแบบไหนอ่า
ชอบดินแบบไหนน้ำแบบไหนใช่ ชอบแดดระดับไหนศึกษาวันต่อวัน
เออ
เพื่อให้เรา
ทุกวันนี้ก็ยังศึกษาอยู่ไหมคะ
ศึกษาอยู่ค่ะ ปลูกชนิดใหม่ไปเรื่อยๆ ใหม่ล่าสุดก็จะเป็นนี่แหละค่ะ ต้นที่ให้ชิมไปเมื่อกี้ต้นอ่อนตัวเหมียวกับต้นอ่อนทานตะวันนี่คือ
อ้า เพิ่ง
เพิ่งปลูกได้ 2 เดือน
อ๋อ
อันนี้คือล่าสุดไม่ได้ปลูกมาแต่แรก
เหรอคะ พี่ออคิดว่าความสำเร็จในครั้งเนี้ยที่เราได้มาเนี่ยมันเกิดจากอะไรอะ
ค่ะ 1 คือความจริงใจและซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภค 2 ความกล้าที่จะถาม เราไม่อายที่จะศึกษาหาความรู้ เราไม่อายว่าเราเริ่มจากศูนย์
เออ เออ
ถามทุกคำถามที่เราอยากรู้ เราไม่อายที่จะเป็นคนที่ไม่รู้คือคนที่มาที่เนี่ย
อ๋อ
มีทุกอาชีพทุกเพศทุกวัย
อ๋อเออดีจัง
เราถามจากผู้รู้จริงๆ ประโยชน์อาจจะหาจาก Google จากวิกิพีเดียได้ แต่อายุการกิน อายุการเก็บเกี่ยว วิธีการกินของผู้ใหญ่ วิธีการกินของเด็ก ได้มาจากคุณหมอที่เขาเป็นต้นทางจริงๆ
โอ้ดีจังเลยค่ะ
ก็อย่าเพิ่งไปคิดว่า อะไรมันโหดร้ายกับชีวิตมาก ให้ลองลงมือทำสิ่งใหม่ๆดู ลองผิดลองถูกไป
อืมไม่จำเป็นต้องพร้อมก็ได
ใช้่ เราอาจจะลองลงมือทำก่อนว่าแบบให้เรารู้ว่าอะไรทำได้หรือไม่ได้ ไม่มีใครรู้มาก่อนว่าเราชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไร จนกว่าจะได้ลงมือทำ ทำได้ดีหรือไม่ดีก็ยังไม่มีใครรู้ล่วงหน้า เพราะฉะนั้นอะลงมือทำก่อนคือสิ่งสำคัญ เผื่อเราเก่งจริงๆ เผื่อมันใช่ทางของเราจริงๆ เราก็ไปต่อยอดขายกิโลหนึ่ง400-500 เราลงทุนด้วยหลักสิบ เราทดลองไปเรื่อยๆจากสิ่งเล็กๆเนี่ย ไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่มันใหญ่โต เกินกำลังเราหรอกเล็กๆไปก่อน แล้วค่อยไปใหญ่ทีหลัง
วันนี้ สอนให้ได้รับความรู้ สิ่งที่ได้นอกจากเป็นเรื่องราวของธุรกิจหรือว่าอาชีพเสริมแล้ว
อือหือ
พี่ออได้อะไรจากการทำในครั้งนี้บ้าง
เราจริงใจกับเขาอ่ะมันได้ connection ที่ดีๆกลับมาเยอะเลยเหมือนกันค่ะ
ติดต่อพี่ออได้ที่ไหนยังไง หรือว่าจะมาหาพี่ออได้ยังไงคะ
ติดต่อได้ที่ช่องทาง Wakeup Vegetable นะคะ ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือ add ไลน์ในเบอร์โทรที่ให้ไว้ใน Facebook และ Instagram ได้เลยค่ะ YouTube ก็มีนะคะ แล้วก็สถานที่คือประชาชื่น 6 แยก 6 ค่ะ
มาหาพี่ออได้เลย
ค่ะ
พี่ออต้อนรับอยู่ทุกวันไหมคะ
อยู่เกือบทุกวันแต่คนที่มาคืออยากให้นัดก่อน
นัดล่วงหน้ามาก่อนนะ
ใช่
เพราะว่า
นัดล่วงหน้ามาก่อน
พี่ออจะมีคิวเหมือนกัน เวลาที่เขา
มีคิวสอนแล้วจะไม่รับคิวสอนค่ะ จะเป็น private
อ๋อ อุ๊ยดีจังเลย
ค่ะ
วันนี้ใครที่ฟังอยู่หลายๆคนนะคะ อาจจะเอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใช้ในชีวิตของคุณก็ได้นะคะ อย่าอายที่จะพูดคำว่าไม่รู้ เราเป็นน้ำครึ่งแก้วเพื่อเรียนรู้ได้ตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ ใช
ประสบการณ์จะสอนต่างๆ
่
คุณก็อาจจะกลายเป็นพี่ออแบบนี้ก็ได้นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ออมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะเรียกว่าวันนี้เราก็คงจะยิ้มกว้างแล้วก็มีความสุขกับเห็นอะไรสีเขียวๆด้วยนะ แล้วก็ได้รับพลังบวกจากผู้หญิงคนนี้ค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่นะคะ กับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันค่ะ เราสองคนเป็นกำลังใจให้กับทุกความฝันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สัปดาห์นี้ผมพาคุณผู้ชมมาพบกับโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ที่จะช่วยเพิ่มโอกาสใหม่ๆในการประกอบอาชีพ และสามารถนำความรู้ทักษะการประกอบอาชีพที่ได้รับการถ่ายทอดมาใช้ประโยชน์ เป็นการสร้างอาชีพให้กับตนเอง และครอบครัวให้มีรายได้เพิ่มขึ้น เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน วันนี้ผมจะพาไปที่ไหนตามผมมาเลยครับ
สวัสดีครับผมถนอมบุญมาเรืองครับเจ้าของร้านถนอมบริการลำพูนครับผม
จุดเริ่มต้นของอาชีพช่างครับพี่ถนอมเล่าให้ฟังหน่อยครับ
เริ่มต้นครั้งแรกมาก็ ซ่อมของตัวเองนะครับแล้วเพื่อนบ้านเห็นเขาก็เอาให้มาช่วยซ่อมบ้างดูให้เล็กน้อยนะครับ
การที่เป็นช่างใหม่ๆเนี่ยปัญหาเจออะไรบ้างครับ
ทำไม่ได้บ้างสุ่มสี่สุ่มห้าทำบ้างทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับประกาศเสียงตามสายว่าใครอยากจะเข้าร่วมอบรมทาง ซ่อมเครื่องทางการเกษตรไงครับ
ครับ
ผมอยู่กลางทุ่งครับได้ยินก็อยากจะเข้าไปอบรมครับเลยไปสอบถามดูครับ
แล้วพอเราเข้าไปอบรมครับตอนนั้น รู้สึกว่าได้อะไรเพิ่มเติมจากเดิมบ้างครับ
เช่นว่าคาร์บูเรเตอร์นะครับน้ำมันมันท่วม
ครับ
เราจะทำยังไงแบบง่ายๆเราไม่มีอะไรครับไปเราก็ได้วิชาตัวนี้ขึ้นมา ได้ความรู้อีกหลายอย่างครับ
ครับ
ขอขอบคุณทางธนาคารออมสินที่มอบสิ่งดีๆให้กับผม และได้เข้าไปร่วมอบรมได้วิชามาเยอะ ได้ช่วยลดภาระทางครอบครัวได้เยอะครับผม
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ สามารถติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาครับ สัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับโครงการดีๆที่น่าสนใจ จะเป็นโครงการอะไร ต้องติดตามชมกันให้ได้นะครับ ขอบคุณธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม ที่สนับสนุนให้คนไทยมีอาชีพ มีรายได้เพื่ออนาคตที่มั่นคงและยั่งยืน วันนี้ผมและคุณพี่ถนอมนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ขอขอบคุณ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ผลิตภัณฑ์อาหาร CP